สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เข้ามาเปิดงานใหม่ครับ ตอนนี้ก็มีข้าวตากครับ เจ้าของบ้านเกี่ยวไปเมื่อวานนะ นี่ครับ พื้นที่ที่จะขึ้น ด้านล่างก็มีสระน้ำ หินทรายก็มาแล้ว อุปกรณ์ โอเคนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับ
ยกที่เตาที่โตเดี๋ยว
ตอนนี้พังก็เสร็จเรียบร้อย เตรียมหน้าลุ่มอย่างเดียวตอนนี้
ใส่ไว้ เพื่อเราก็ป๊อกจริง
พร้อมที่จะขุดลุ่ม เสาเก้าต้น รอขุดลุ่มอยู่ตอนนี้
ไอ้โน่
นี่ครับ
เดี๋ยว
ทีมงานครับ ไทยกำลังทำทางดันทางอยู่ ตอนนี้ลงมือลุ่มแรก ลุ่มที่สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้า ดูว่าดินจะแข็งขนาดไหน มาดูกัน
แข้งได้สวิต ทำไรถ้ารถเช่าถ้ารถดิน
ดู ว่าแข็งขนาดไหน ดูลุ่มนี้มั้ง นี่ระดับมือโปรนะครับขุด
โอ้โห จอบกระเด็น
พ่อบอกว่าให้ขุดถึงดินเดิม
เฮ้ยดินโดมันเป็นไร
ฮะ
เป็นเละต้องพอก
เอ๊ะพ่อก็ให้เขาไอ้ตื้อเขาบอกเขาไอ้ตื้อมันไม่แน่นเอาเลยนะเริ่มเป้าเลยนะ
ดินเดิมต้องไม่พอแล้ว
<laughs>
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ได้มาเลยขนาด
ลุ่มก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ60 60คูณ60ลึก40
จำไม่ได้นะขนาดที่แก้ไปเลยอะ
วันนี้ก็สรุปงานประมาณนี้
กลางล่าง
ทั้งวัน ดินแข็งมาก นี่ขุดได้หน่อย
ตรงนั้นนะมันไกลซะหมูวิ่งนานๆแล้วน้ำมันกระแทกเปิด
ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อไปครับ
จากวิ่งกันจากนี้ทุบไปแล้ว
พอพบอมพบอมพบอม พบอม
ตรงใกล้ซะมันโทษมันสูงมันวิ่งกันน้ำมันก็กระเทือมลงตกแหละ
คิดถึงจะกรอบจองกันยังไง เป็นเยอะเลยแยะไป
ถ้าเข้าก็ไม่รู้
โอ้ก็ดูทางก็รู้แล้วมันมีลูกรังที่ไหน
ก็ว่าฝนไม่ท่วมเขาชอบบรรยากาศ
ทางดินทั้งนั้น